สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง สามหกห้า BuildinChanel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ถนนสุขสวัสดิ์ สิบสี่ ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่ลูกค้าค่ะสร้างขึ้นมาเองเนาะ แล้วก็ให้ทางเราเนี่ยเข้ามาทำการตกแต่งภายในให้นะคะ ดีไซน์ของบ้านหลังนี้จะแตกต่างจากหลังอื่นๆน่ะตรงที่ว่าเป็นดีไซน์แนวคลาสสิกนะคะ มีความหรูหรา มีความแบบว่า ดูดีอะเรียบๆแต่เรียบหรูเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ โซนแรกที่เราจะพามาดูนะคะ ก็คือโซนของห้อง living room นะคะ ตัวห้อง living room เนี่ยเราได้ทำการกุผนังขึ้นมาใหม่นะคะ ในสไตล์เอ่อคลาสสิกนะคะ ด้วยในการติดคิ้วแบบนี้ เพิ่มดีไซน์ให้บ้านเนี่ยดูมีความหวานละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สีเนี่ยเราได้ทำการพ่นสีทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นวางทีวีนะคะ ชั้นวางทีวีด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของชั้นเก็บของค่ะ ประตูบานเปิดปิดแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการติดตั้งนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ soft close นะคะ ตัวอุปกรณ์ soft close เนี่ยมันจะทำให้การใช้งานเนี่ยเออคงทนแล้วก็ใช้งานได้ยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดีกว่าอุปกรณ์ธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องครัวกันนะคะ ห้องครัวเนี่ยที่เราจะเห็นชัดๆเลยก็คือในตัวของเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์ไว้สำหรับทำอาหารแล้วก็ชำระล้างนะคะ วัสดุเนี่ยเราได้ทำการ top ด้วยหินอ่อนนะคะ เป็นลายหินอ่อนเนาะสีเขียวแบบนี้ ด้านบนค่ะ ด้านบนก็จะเป็นชั้นไว้สำหรับเก็บของต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นชั้นโล่งๆนะคะ ไม่มีประตู ไม่มีบานประตู บังนะคะ ส่วนตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นประตูบานเปิดปิดนะคะ แบบนี้ ข้อดีของการมีบานประตูเปิดปิดนะคะ อย่างเงี้ย มันทำให้ห้องครัวของเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ตัวตรงนี้เนี่ยมันปิดบังตัวฮูดดูดอากาศอย่างเงี้ยได้ดีเลย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูบานเปิดปิดเก็บของเช่นกันค่ะ อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ soft close เหมือนกันนะคะ แบบนี้ ดีไซน์ก็เหมือนด้านนอกเลย ก็คือดีไซน์คลาสสิกติดคิ้วแบบนี้พ่นสีทั้งหมดเป็นสีเทานะคะ ส่วนด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นชั้นไว้สำหรับเก็บของเช่นกัน เป็นทั้งประตูบานเปิดปิด แล้วก็ลิ้นชักค่ะ ลิ้นชักก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ประตูบานเปิดปิดก็เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อมาในโซนของมุมนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าได้ทำการออกแบบเป็นชั้นไว้สำหรับวาง โซฟานั่งแบบนี้นะคะ เป็นหลายๆอันเลย เพื่อรองรับเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็น ตู้ไว้สำหรับเก็บของ ด้านในก็จะเป็น ช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เก็บของได้มากพอสมควรเลย ประตูเป็นประตูบานเปิดปิดค่ะ อุปกรณ์ซอฟต์โคลสเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนบ้านนะคะ ในห้องนี้เนี่ย เราก็ได้ทำการกุผนังรอบด้านนะคะ ขึ้นมาใหม่เหมือนกัน ติดคิ้วแบบนี้ เป็น วัสดุเป็นไม้เพาะโครงนะคะ แล้วก็ทำการพ่นสีทั้งหมดค่ะ เป็นสีขาว ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันค่ะ ว่าด้านบนเนี่ยเราทำการตกแต่งอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของห้องพระนะคะ ห้องพระเนี่ยลูกค้าก็ได้ทำการออกแบบให้เป็นชั้นวางพระนะคะ ประมาณนี้เนาะ ตรงกลางเนี่ยได้ทำการติดเป็นลามิเนตนะคะ ลายหินอ่อนค่ะ แล้วก็ด้านล่างค่ะก็จะเป็นชั้นลิ้นชักนะคะ ไว้สำหรับเก็บของนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านข้างสองฝั่งก็จะเป็นตู้ไว้สำหรับวางพระต่างๆนะคะ ประตูบานเปิดปิดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในห้อง Master Bedroom นะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่ไว้สำหรับนอนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นลิ้นชักนะคะ ไว้สำหรับเก็บของ ก็จะเป็น ชั้นแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหัวนอนค่ะ หัวนอนเราได้ทำการกุผนังขึ้นมาใหม่ ติดคิ้วบัวพ่นสีขาวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวเตียงเนี่ยเราก็ได้ทำการบิ้วติดผนังเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เคลือบด้วยลามิเนต ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น โซนทีวีนะคะ ผนังแล้วก็กุขึ้นมาใหม่เหมือนกัน ดีไซน์เป็นซี่แบบนี้ พ่นสีขาว ด้านล่างก็จะเป็นชั้นวางทีวีนะคะ ชั้นเก็บของ ประตูเป็นประตูบานเปิดปิดค่ะ อุปกรณ์เป็นซอฟต์โคลสเช่นกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรไว้สำหรับเก็บของได้มากพอสมควรนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นซ่อนไฟนะคะ ที่ไว้สำหรับวางของหรือโชว์ของของสะสมต่างๆนะคะ ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หกชั้นเนาะวางของได้มากพอสมควรเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นตู้นะคะ มีทั้งตู้ด้านล่างแล้วก็ตู้ลอยด้านบนนะคะ ตรงตู้เนี่ยด้านบนตรงนี้เนี่ยเราได้ทำการติดตั้งเป็นกระจกใสเนาะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นลิ้นชักไว้สำหรับใส่หรือวางอ c เซสซอรี่ของคุณผู้หญิง แล้วก็มองได้เห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างจะใส่อะไรก็ ดูเลยแล้วก็เปิดใช้เลยนะคะ ก็คือดีมาก ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูบานเปิดปิดนะคะ วัสดุเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะสี rose gold นะคะ ก็มีบานกระจกใสด้วยนะคะ ด้านในก็เป็นชั้นซ่อนไฟแบบนี้นะคะ ไว้สำหรับโชว์กระเป๋าของสาวๆนะคะ สวยงามมาก ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตู้ลอยนะคะ วัสดุเหมือนกันก็คืออลูมิเนียมสี rose gold นะคะ ติดกระจกบานใสนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ชั้นไว้สำหรับวางกระเป๋า มากมายเลยนะคะจำนวนสี่ชั้นเนาะสอง สองด้านแบบนี้นะคะ ซ่อนไฟด้านในทำให้ ชิ้นงานเนี่ยดูสวยขึ้น กระเป๋าของคุณผู้หญิงก็สวยขึ้นเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ walk-in closet นะคะ ด้านนี้เนี่ยวัสดุเนี่ยก็จะเป็นเอ่ออลูมิเนียมนะคะ สี rose gold บานกระจกใสนะคะ บานประตูก็จะเป็นบานประตูเลื่อนแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีการซ่อนไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็มีราวเนาะไว้สำหรับแขวนเสื้อผ้าต่างๆของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเนาะ ส่วนด้านล่างค่ะก็จะเป็นเอ่อลิ้นชักนะคะ ไว้สำหรับเก็บ ของเก็บเสื้อผ้าต่างๆนะคะ ได้เลย เป็นแบบนี้นะคะ ด้านบน ก็จะเป็นชั้นซ่อนไฟไว้สำหรับเก็บของเช่นกันค่ะ ประตูเลื่อนเนาะเหมือนกัน ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นไว้สำหรับวางของค่ะ มีไฟซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีอยู่หกชั้นนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นบานกระจกนะคะ เป็นกระจกเต็มตัวนะคะ ไว้สำหรับส่องเวลาคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายค่ะ แต่งตัวเสร็จเช็คความเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของการติดกระจกเต็มตัวเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็มีกระจกไว้สำหรับส่องแต่งหน้าต่างๆ บานประตูเนี่ยข้อดีของเขานะคะ ก็คือสามารถ เลื่อน แบบนี้ได้นะคะ รับแสงแดดได้เต็มๆเลย ถ้าเราจะใช้งานเราก็แค่ปิดเขาเข้ามาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนกันนะคะ สี rose gold อันนี้ก็จะเป็นไม้พ่นสีนะคะ รอบด้านเลยเนาะ ส่วนด้านนี้ค่ะ ส่วนด้านนี้เนาะก็จะเป็นชั้นไว้สำหรับเก็บของเช่นกันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะซ่อนไฟประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ บ้านสไตล์คลาสสิกแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบกันไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงเนี่ยก็กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมที่โครงการไหนเนี่ยติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย